One News ตรงไปตรงมา
มาอีกเรื่องหนึ่งค่ะ เรื่องนี้นี่อยากจะนำเสนอค่ะ
ฮะ
นะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพเลยดีไหม
ดีฮะ
ดูเลยครับดูเลยครับ
ดูเลยค่ะปล่อยภาพมาให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะ
โอ้ยหนูน้อยคนนี้น่า
ครับ
นี่ดูดีๆอุ้ยเด็กคนนี้น่ารักจริงเลยเดินตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กสะพาย
รักจัง
เออ
เป้ด้วยนะคะ
กี่ขวบฮะเนี่ยเดินได้
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
แล้ว
เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่นี่
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
ดูแล้วเป็นสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลนั่นเองค่ะ
ครับ
เดินสองขาแต่งตัวแบบนี้เหมือนคนเลยอะ
เอา
ดูด้านหลังคือเด็กเด็กน้อยเลย
ครับ
ใช่ค่ะ เป็นสุนัขพันธุ์พุดเดิ้ลนะคะ อยู่ที่มณฑลเสฉวนประเทศจีนค่ะ
ครับ
คือดูข้างหลังนี่เหมือนคนเลยอะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมใส่หมวกด้วยเนี่ยเดินเดินไปเดินมาเขาบอกว่ามันเดินแบบนี้เนี่ยนะคะ
เนี่ยเนี่ย
เป็นกิโลกิโลเลยค่ะ
ครับ
สองขาเนี่ยแหละฮะ
ใช่เดินสองขาแบบนี้เดินเหมือนคนเลยนะคะ เป็นเจ้าหมาพันธุ์พุดเดิ้ลนะคะ อายุหนึ่งปีค่ะ เป็นพุดเดิ้ลหนุ่มนะคะ อันนั้นอีกตัวหนึ่งงงเลยนะ ตัวเพื่อนนี่งง เฮ้ย นี่มันพันธุ์เดียวกับเราหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันเดินสองขา
เออ
ทำไมเรายังเดินสี่ขาอยู่เลย เอ๊ะเจ้านะ
ครับ
ทำไมเจ้ามาเดินสองขาแบบนี้
นั่นแหละโอ้มีเสียงพากย์ด้วย
อ๋อเหรอฮะ
เจ้าไม่เดินสี่ขาเหมือนเราเหรอ
อ๋อ มันพูดอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่
เราเป็นหมาเราต้องเดินสี่ขาสิ อย่างนี้ใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่แล้วดูท่าเดินของเขาคือเดินเดินเดินแบบเซ็กซี่ด้วยนะสายใส่เอวไป
โอ้
อืม
มา
เดินแบบมีความสุขอะนะคะ
มีความสุขฮะ
ฮะ
เดินได้ไกลมากเลยทีเดียวนะคะ
โอ้แต่การที่สุนัขเดินสองขานี่ยากไหมฮะ
ยากค่ะ ยากมากนะคะ
ของบ้านคุณนารากรนี่มีมีฝึกเดินแบบนี้ได้ไหมฮะ
ไม่ได้ฝึกแต่เขาเดินได้
แต่ว่าก็จะไม่ไกลแบบตัวนี้
อ๋อ
ไม่ไกลแบบนี้ไม่เดินแบบอย่างนี้ได้
ใช่ไหม
เดินไปกิโลกิโลอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเดินสองกิโลเมตรนะฮะ
ครับ
ค่ะโอ้
เดินสองขาแบบนี้สองกิโลเมตรเร็วด้วย
โอ้ ครับ
และที่สำคัญก็คือมีความสุขด้วย
เออ
ไม่ใช่ว่าเดินแล้วแบบโอ้โหลำบากลำบนเจ้าของทำอะไรกับฉันเนี่ย
เดินแบบมีความสุขด้วยเจ้าของเขาบอกว่า
ครับ
ครับ
สอนเนี่ยสอนให้เจ้าพุดเดิ้ลตัวนี้เดินสองขาสองเดือนนะ
สองเดือนเองเหรอฮะ
สองเดือนเองหลังจากนั้นเนี่ยมันก็เดินสองขาแบบนี้เดินอย่างมีความสุขใส่เสื้อื
อ ม
กระโปรงเรียบร้อยสะพายเป้ใส่หมวกไปไปมามาแบบนี้นะคะผมมีความสุขมากครับที่ได้เดินแบบนี้
ครับ ครับ
โอ
ไงใช่ไหม้
เป็นพุดเดิ้ลหนุ่มนะฮะ อายุหนึ่งปีนะครับ
ค่ะ
เอาเป็นพุดเดิ้ลหนุ่มเหรอครับอ๋อใส่กระโปรง
ครับ อ่า ให้ดูน่ารักไงนะฮะ
ค่ะ
เจ้าพุดเดิ้ลตัวนี้เจ้าของบอกว่าชอบแต่งตัวมากนะครับเจ้าของเขาชื่อว่านายจูนะฮะ
ครับ
ก็เลยหาเครื่องแต่งกายให้เสื้อหมวกกระโปรงรองเท้าเป้สะพายหลัง เหมือนกับที่เราเห็นอยู่นะครับ
ครับ
ก็ทำให้เจ้าพุดเดิ้ลเนี่ยพึงพอใจมาก เดินแบบว่าสง่าผ่าเผยมากนะฮะ เหมือนกับว่าโอ้โหเนี่ยเราเท่มาก ดูสิเราแต่งตัวเท่ไหม
อืม
อ่า
แต่มันคงไม่รู้ว่าอันนี้เป็นชุดเด็กผู้หญิง
ใช่ผมคิดว่าคงไม่รู้หรือว่าอาจอาจอาจจะรู้แล้วก็มีความสุขในแบบอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ใครอยากจะเยี่ยมเจ้าพุดเดิ้ลตัวนี้ก็ไปได้ที่มณฑลเสฉวนของประเทศจีนนะคะ
อืม
One News ตรงไปตรงมา